อ้าว แอน มาแล้วเหรอ กำลังรออยู่ดีเลยอ่ะ นี่เป็นของขวัญวันครบรอบที่เราคบกันน่ะ
แอนคงรับไว้ไม่ได้หรอกอัพ
ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่ชอบใช่ไหม อ่ะงั้น ถ้าแอนอยากได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
พอเถอะอัพ เราเลิกกันเถอะ อัพควรปล่อยให้แอนไปมีชีวิตใหม่ได้แล้วนะ
แอน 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 อ้าว เฮ้ย ฝันเหรอวะ นึกว่าโดนแฟนบอกเลิก
อัพ ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าว แอน ไอ้หน้าจืดนี่ใครอ่ะ
นี่ออสแฟนใหม่แอนเองอะ
ฮะ แฟนใหม่ แล้วเรื่องของเราอ่ะ ฝันอีกแล้วเหรอวะ ฝันซ้อนฝันเหรอวะเนี่ย กูนึกว่าแฟนกูมีแฟนใหม่ละ เฮ้ย กูไม่มีแฟนนี่หว่า